พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง วางใจอย่างเด็กที่หย่านมแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับรายการของเรามาพบกับคุณผู้ฟังวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้พระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่เราทั้งหลายจะได้มีโอกาสสามัคคีธรรมร่วมกับพี่น้องจะได้มีโอกาสสามัคคีธรรมกับองค์พระผู้เป็นเจ้าในการนมัสการวันนี้นะครับจงดำรงอยู่กับทุกๆท่าน และขอให้ทุกท่านมีความเชื่อที่เติบโตขึ้นและมีความสัมพันธ์สนิท กับพี่น้องในความเชื่อในครอบครัวแห่งคริสตจักรของเรานะครับ เพราะว่าอย่างไรก็ตามการนมัสการพระเจ้านั้น ในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์นั้นการนมัสการเป็นเรื่องสำคัญมากๆเพราะว่าการรู้จักกับพระเจ้าไม่ใช่เป็นเพียงแค่พิธีกรรมที่จะมาปฏิบัติแล้วก็จบจบเสร็จเสร็จกันไปจะทำที่ไหนอย่างไร มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเป็นสิ่งที่ต้องการอยากจะให้เรามีความสัมพันธ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้ามีโอกาสได้ใกล้ชิดกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวนี่คือความสำคัญของการนมัสการดังนั้นทุกครั้งที่เรามีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระเจ้า เราจะถือได้ว่าเป็นโอกาสพิเศษเป็นสิ่งพิเศษสำหรับเรานะครับ แม้ว่าจะไม่มีการบังคับกะเกณฑ์หรือมีกฎตายตัวอะไร ว่าทำไมต้องไปหรือทำไมไม่ไป แต่ว่า เรารู้อยู่แก่ใจของเราที่เราอยากจะเข้าเฝ้าพระเจ้าอยากจะพบพระเจ้านะครับ ถ้าพี่น้องที่คริสตจักรของท่านสะดวกในการเข้าร่วมสามัคคีธรรมที่คริสตจักร หนุนใจพี่น้องที่จะเข้านมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์ที่คริสตจักรนะครับ ถ้าคริสตจักรของท่านมีการจัดรูปแบบการนมัสการแบบอื่นๆนะครับ อาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆตามบ้านใกล้เรือนเคียงหรือในสถานที่ที่จัดเอาไว้เป็นพิเศษก็อยากจะหนุนใจท่านที่จะตั้งใจจัดเวลาที่จะไปเข้าร่วมกลุ่มในการนมัสการพระเจ้าที่นั่นนะครับหรือบางคริสตจักรสะดวกในการที่จะใช้การนมัสการในแบบออนไลน์ในแบบไลฟ์สดก็ เป็นตามความสะดวกของท่านที่ท่านสามารถเข้าได้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะได้ไม่ห่างเหินไปจากน้ำธรรมคำสอนโดยผู้เลี้ยงของเราโดยศิษยาภิบาลของเราโดยเป็นไปตามหลักความเชื่อของคริสตจักรของเรานะครับหนุนใจทุกๆท่านที่เราจะมีโอกาสเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันวันนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้ที่เราจะศึกษาร่วมกันนะครับวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์เราก็จะนำพระธรรมสดุดีมาแบ่งปันศึกษาร่วมกันครับ ซึ่งพระธรรมสดุดีสำหรับวันนี้อยู่ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับหนึ่งสามหนึ่ง คุณผู้ฟังมีพระคัมภีร์กรุณาหนุนใจท่านนะครับที่จะนำพระคัมภีร์มาไว้ใกล้ๆตัวแล้วก็เปิดอ่านไปพร้อมๆกับที่ผมอ่านนะครับ วันนี้พระคำของพระเจ้าไม่ได้ยาวนะครับสามารถที่จะอ่านได้ก็จะเป็นพรสำหรับท่านนะครับถ้าท่านสามารถที่จะได้ทั้งฟังพระคำของพระเจ้าและก็อ่านพระคำของพระเจ้าซึ่ง ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการรวบรวมสมาธิของเราที่จะจดจ่ออยู่ที่พระวจนธรรมของพระเจ้าจะได้ไม่มีสิ่งใดมารบกวนดึงสมาธิรบกวนสมาธิในการเข้าเฝ้าพระเจ้าของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาวันนี้นะครับ จากคู่มือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันได้ตั้งชื่อเรื่องว่าวางใจอย่างเด็กที่หย่านมแล้ว การที่เราติดตามพระเจ้านั้นคุณผู้ฟังครับ เราจะวางใจพระเจ้าได้อย่างไรถ้าเราไม่รู้จักพระเจ้า เราจะเชื่อมั่นในการทรงนำของพระเจ้าได้อย่างไรถ้าเรายังไม่มีประสบการณ์ในการช่วยเหลือในการปกป้องคุ้มครองจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นการสิ่งที่ดีที่สุดวิธีเดียวที่เราจะรู้จักพระเจ้าได้ก็คือเราจะต้องศึกษาพระวจนธรรมของพระเจ้าเพราะว่าในพระคำของพระเจ้านั้นนะครับจะมีการเปิดเผยให้เราได้รู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรารู้จักเรื่องราวแผนการทรงไถ่ความรักของพระเจ้าอย่างครบถ้วนนะครับเราไม่สามารถที่จะเติบโตได้โดยการเรียนรู้ทางลัดหรือเติบโตได้เพียงแค่ศึกษาจากคู่มือหนังสืออธิบายหรือหลักคำสอนต่างๆที่มนุษย์เขียนขึ้นแต่เราจะเติบโตได้ด้วยการใช้ชีวิตอยู่ติดสนิทอยู่กับพระคำของพระเจ้าให้พระคำของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราและชีวิตของเรานั้นผูกพันอยู่ที่พระคำของพระเจ้า เหมือนที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสให้กับซาตานในเวลาที่มันมาล่อลวงพระองค์นั้นว่ามนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารด้วยขนมปังแต่เพียงอย่างเดียวไม่ได้จะต้องดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำ ที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับวิญญาณจิตของเราจะเติบโตเข้มแข็ง และเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณสามารถต่อต้านยุทธอุบายต่างๆของพยามารที่จะนำมาล่อลวงชีวิตของเราได้ก็จากการศึกษาพระคำของพระเจ้าจากการสะสมพระดำรัสของพระเจ้าเป็นอาวุธไว้สำหรับป้องกันวิญญาณจิตของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับพระเจ้านั้นพระองค์ทรงสัพพัญญูญาณพระองค์ทรงเป็นทั้งเบื้องต้นและเป็นเบื้องปลายพระองค์ทรงรับรู้รับทราบทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีสิ่งใดปิดบังซ่อนเร้นจากน้ำพระทัยของพระเจ้าได้พระองค์ทรงรู้จักมนุษย์ทุกผู้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดพระองค์รู้จักเราตั้งแต่ก่อนที่พระองค์จะก่อร่างสร้างชีวิตของเราขึ้นในครรภ์ของมารดาของเราดังนั้นพระองค์จึงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวที่เราสามารถเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ตลอดไป คุณผู้ฟังครับ ผมจะขอนำพระวจนะธรรมของพระเจ้านะครับในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ข้อหนึ่งถึงข้อสาม มีใจความว่า ข้าแต่พระยาเวห์ ใจของข้าพระองค์มิได้เห่อเหิม และตาของข้าพระองค์มิได้ยโส ข้าพระองค์มิได้ไปยุ่งกับเรื่องใหญ่โตหรือเรื่องอัศจรรย์เกินตัวของข้าพระองค์ แต่ข้าพระองค์ได้สงบและระงับจิตใจของข้าพระองค์อย่างเด็กที่หย่านมแล้วสงบอยู่ที่อกมารดาของตน จิตใจของข้าพระองค์สงบอยู่ภายในข้าพระองค์อย่างเด็กที่หย่านมแล้ว อิสราเอลเอ๋ย จงหวังในพระยาเวห์ตั้งแต่บัดนี้สืบไปเป็นนิจ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนี้นะครับ มีเพียงไม่กี่ข้อมีเพียงไม่กี่ถ้อยคำเท่านั้นที่ดาวิดได้บรรยายพรรณนาถึงการไว้วางใจที่เขาได้ถ่อมใจลงเฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า และเขาได้วางความหวังของเขาในองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งถ้อยคำต่างๆในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนี้ กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เต็มไปด้วยอำนาจเต็มไปด้วยบารมีคือกษัตริย์ดาวิดนั้นได้ประพันธ์ขึ้นเพื่อที่จะพรรณนาถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าสำแดงถึงความมั่นใจและความไว้วางใจส่วนตัวของท่านที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่บรรดาประชากรของพระองค์ประชากรของพระเจ้าได้นำสดุดีบทนี้มาเป็นบทเพลงสดุดีในการแห่ขึ้นเพื่อการนมัสการพระเจ้า คุณผู้ฟังครับและกษัตริย์ดาวิดเองได้ปิดท้ายถ้อยคำในการสรรเสริญพระเจ้าที่แสดงถึงความไว้วางใจที่ท่านมีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยข้อความที่บอกว่า ข้าพระองค์ได้สงบและระงับจิตใจของข้าพระองค์อย่างเด็กที่หย่านมแล้วสงบอยู่ที่อกมารดาของตน จิตใจของข้าพระองค์สงบอยู่ภายในข้าพระองค์อย่างเด็กที่หย่านมแล้ว และนอกจากนี้ท่านได้หนุนใจให้บรรดาประชาชาติอิสราเอลให้ไว้วางใจในพระเจ้าและตั้งความเชื่อความหวังใจไว้ในพระยาเวห์องค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาตั้งแต่ปัจจุบันกาลและจนถึงอนาคตกาลชั่วนิจนิรันดร์ คุณผู้ฟังครับดาวิดได้กล่าวอ้างไว้ในข้อที่หนึ่งว่าท่านไม่ได้เย่อหยิ่ง ซึ่งความเย่อหยิ่งในที่นี้นะครับเป็นความเย่อหยิ่งในการที่คนเชื่อมั่นในความสามารถในกำลังความรู้และทรัพย์สมบัติต่างๆที่ตนมีอยู่มากกว่าที่จะไปเชื่อพึ่งและไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งความเย่อหยิ่งเหล่านี้เองได้นำให้ผู้คนหันหลังให้กับพระเจ้านะครับ ซึ่งมีพระคำของพระเจ้าหลายต่อหลายตอนที่ได้กล่าวถึงท่าทีที่พระเจ้าไม่พอพระทัยในเรื่องของความเย่อหยิ่งในเรื่องของความยโสโอหังหรือความจองหองต่างๆนะครับ อย่างในพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อสามได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าขอกล่าวแก่ท่านทุกคนโดยพระคุณซึ่งประทานแก่ข้าพเจ้าแล้วว่า อย่าคิดถือตัวเกินที่ตนควรจะคิดนั้นแต่จงคิดอย่างสุขุมสมกับขนาดความเชื่อที่พระเจ้าประทานแก่ท่าน และในสดุดีบทที่สิบแปดข้อยี่สิบเจ็ดได้กล่าวว่า เพราะพระองค์ทรงช่วยประชาชนที่ถ่อมตัวให้รอด แต่ดวงตาที่หยิ่งยโสนั้นพระองค์ทรงทำให้ต่ำลง และในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยหนึ่งข้อห้าได้กล่าวว่า บุคคลผู้ใส่ร้ายเพื่อนบ้านลับๆนั้นข้าพระองค์จะทำลายเสีย คนยโสและมีใจจองหองข้าพระองค์จะไม่ยอมทนด้วย คุณผู้ฟังครับและในพระธรรมสุภาษิตบทที่หกข้อสิบหกถึงข้อสิบเก้าได้กล่าวว่า มีหกสิ่งซึ่งพระยาเวห์ทรงเกลียด มีเจ็ดสิ่งซึ่งเป็นที่น่าเกลียดน่าชังสำหรับพระองค์ ได้แก่ดวงตายโส ลิ้นมุสา และมือที่เข่นฆ่าคนบริสุทธิ์ ใจที่คิดแผนการเลวร้าย เท้าซึ่งรีบวิ่งไปสู่ความชั่ว พยานเท็จซึ่งหายใจออกมาเป็นคำมุสา และคนที่หว่านความแตกร้าวในหมู่พี่น้อง คุณผู้ฟังครับ พระวจนะธรรมของพระเจ้าเหล่านี้ได้บันทึกเอาไว้และได้ชี้ไปที่ท่าทีที่พระเจ้าไม่พอพระทัยอย่างแน่นอน นั่นก็คือบรรดาคนที่หยิ่งยโส คนที่โอหัง และคนที่ไม่พึ่งพิงพระเจ้านั่นเองนะครับ แต่ธรรมิกชนรู้ว่าธรรมะสัจจะที่แท้จริงนั้นเริ่มต้นมาจากใจ ไม่ได้มาจากความเย่อหยิ่ง มาจากสายตาที่ไม่ได้อิจฉา และด้วยการดำเนินชีวิตที่ไม่ได้คิดเห็นแต่ผลประโยชน์ของตัวเองฝ่ายเดียว แต่คิดเห็นแก่ประโยชน์ของผู้อื่นโดยส่วนรวม และไม่ได้คิดถึงความสำเร็จความยิ่งใหญ่เกียรติยศชื่อเสียงหรือความมั่งคั่งร่ำรวยของตน เพราะสิ่งเหล่านั้นจะกลับกลายเป็นอุปสรรคนำความยุ่งยากให้กับผู้คนที่จะหันกลับมาหาพระเจ้า เหมือนเหตุการณ์ที่พระเยซูได้ตรัสกับขุนนางที่ร่ำรวยมาทูลถามองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเขาจะได้รับชีวิตนิรันดร์ได้อย่างไร ซึ่งเขายืนยันว่าเขาได้ถือรักษาบัญญัติต่างๆอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ แต่พระเยซูได้บอกไว้ว่าบัญญัติอย่างหนึ่งที่เขายังขาด นั่นก็คือจงไปขายสิ่งของทั้งหมดที่ท่านมีอยู่ แล้วแจกจ่ายให้คนยากจน ท่านถึงจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ แล้วจงกลับมาติดตามเรา ซึ่งเมื่อขุนนางได้ยินอย่างนั้นก็เป็นทุกข์ เพราะเขาเป็นคนมั่งมีมาก ดังนั้นพระเยซูคริสต์จึงได้กล่าวว่า คนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าก็ยากจริงๆ ตัวอูฐจะลอดรูเข็มก็ยังง่ายกว่าการที่คนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้า ซึ่งในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าผู้คนที่มั่งคั่งร่ำรวยจะต้องถูกปฏิเสธหรือไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า แต่พระเยซูคริสต์กำลังสอนว่าคนมั่งคั่งร่ำรวยส่วนใหญ่แล้วไม่หันมาหาพระเจ้า เพราะเขาเย่อหยิ่งจองหอง เพราะเขาคิดว่าทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่มีอยู่นั้นจะสามารถช่วยเหลือเขาได้ในทุกๆสิ่ง จึงทำให้เขาพยองและปฏิเสธพระเจ้าเย่อหยิ่งหันหลังให้กับพระเจ้าไม่พึ่งพิงพระเจ้านั่นเองครับ ซึ่งในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนี้นะครับในตอนสุดท้ายดาวิดได้เรียกร้องให้ประชาชนที่จะดำเนินชีวิตตามแบบอย่างที่เขาได้วางเอาไว้และพักสงบในความมั่นใจที่ว่าพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมสิ่งที่ประชากรของพระองค์ต้องการไว้ให้แล้วและการพึ่งพิงในพระเจ้านี้เป็นท่าทีที่บรรดาประชากรของพระเจ้าจะปฏิบัติเสมือนกับเด็กทารกที่นอนหลับอย่างสงบนิ่งด้วยความไว้วางใจในอ้อมอกของมารดาว่าแม้ทารกจะไม่ได้กินนมของมารดาแล้วแต่มารดาจะปกป้องคุ้มครองจะเลี้ยงดูให้ปลอดภัยได้อย่างแน่นอนนี่เป็นความเชื่อที่บริสุทธิ์และความเชื่อแบบนี้แหละเป็นความเชื่อที่เราทั้งหลายควรจะมีเฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับและผมจะขอนำข้อคิดหนุนใจและคำอธิบายสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาสำรวจและใคร่ครวญร่วมกันในวันนี้นะครับซึ่งมาจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันผมจะนำมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังนะครับซึ่งมีใจความว่า เมื่อได้อ่านในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดข้อที่หนึ่งนั้น ไม่ได้หมายความว่าเราทำงานใหญ่ทำงานสำคัญต่างๆไม่ได้ แต่เป็นการบอกให้เราไม่ให้เราทำอะไรในสิ่งที่เกินตัวของเรา คือไม่ทำอะไรด้วยความหยิ่งทะนง และในข้อที่สอง ได้อธิบายเพิ่มเติมว่าการทำอะไรด้วยท่าทีที่ถ่อมใจนั่นคือความสงบ คือการพึ่งพิงพระเจ้า เปรียบเหมือนกับเด็กทารกที่หย่านมแล้วสงบอยู่ที่อกมารดาของตน ในที่นี้แม้เด็กจะหย่านมแล้วไม่ต้องพึ่งพานมของแม่แล้วแต่ก็ยังไปซุกที่อกของแม่ ไม่ได้สะท้อนถึงการไม่ยอมโต แต่สะท้อนถึงความสนิทสนมความไว้วางใจ หมายความว่าแม้ดาวิดจะเติบโตจะเก่งจะมีอำนาจและจะเป็นถึงกษัตริย์มีความเฉลียวฉลาดแต่ท่านก็ยังสนิทสนมสงบวางใจและหันหาพระเจ้าปรึกษาพระเจ้าในทุกๆเรื่อง พระเยซูคริสต์พระองค์จึงตรัสว่า ถ้าใครถ่อมจิตใจลงเหมือนเด็กเล็กๆคนนั้นจะเป็นใหญ่ที่สุดในแผ่นดินสวรรค์ เราพึ่งพิงพระเจ้าอย่างไร เราคิดเองทำเองเมื่อทำไม่ได้แล้วจึงค่อยมาปรึกษาพระเจ้าหรือเปล่า หรือว่าเราปรึกษาพระเจ้าตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นทำอะไร อย่าลืมว่าแผนงานความคิดเป็นของมนุษย์แต่คำตอบของลิ้นมาจากพระยาเวห์ พระเยซูทรงเป็นแบบอย่างในเรื่องนี้พระองค์ตรัสว่า อาหารของเราคือการทำตามพระประสงค์ของพระบิดา และทำให้งานของพระเจ้านั้นสำเร็จ เมื่อใกล้จะสิ้นพระชนพระเยซูคริสต์ได้ทรงอธิษฐานว่า ข้าพระองค์กระทำกิจที่พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ทำนั้นสำเร็จแล้ว และนอกจากนี้พระเยซูคริสต์ยังได้ตรัสว่าพระองค์ได้กระทำตามน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ไม่ได้กระทำตามความปรารถนาหรือตามใจของพระองค์เอง ดังนั้นเราจะเห็นว่าดาวิดได้เตือนประชากรของพระเจ้าด้วยท่าทีเดียวกันนี้ให้เรามีคือไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้ามากกว่าไว้วางใจในกำลังความรู้ความสามารถและทรัพย์สินของตน คุณผู้ฟังครับการที่เราจะมีความเชื่อไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายและไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทุกคนจะกระทำได้ในทุกเวลาได้ตลอดไปแต่เราสามารถทำได้เมื่อเราอธิษฐานทูลขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าช่วยเราที่จะมีความเชื่อเพิ่มพูนมากยิ่งยิ่งขึ้นเพื่อเราจะสามารถไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ตลอดไปครับ คุณผู้ฟังครับผมจะขอนำรายการในวันนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
คุณหรือคือผู้หมดหวังชีวีฉันจะช่วยชี้ยินดีเป็นที่ปรึกษา ขอคุณได้โปรดฟังธรรมด้วยความปรีดา แม้ปรารถนาไปหาสันติสุขนั้น
ทางไหนทางใดที่ในโลกนี้สันติชีวีความหวังไม่มีอย่างฝัน ล้วนทางพินาศเป็นทาสบาปเวรทั้งนั้น หันกลับไม่ทัน ชีพนั้นพลันสิ้นสูญ ทางสายใหม่ หนทางสายสิ่งจะจุดดึงคุณพ้นอาดู ประตูทางนั้นคับแคบและแสนอบอุ่น
ไปสู่ความบริบูรณ์
แห่ง รักนิรันดร์
พระคริสต์สถิตอยู่ในทวารถ้าหากต้องการสันติสุขสู่สวรรค์
ขอสารภาพความบาปที่ก่อชีวัน พระองค์เที่ยงธรรมจะยกโทษโปรดปราน ทางสายใหม่ หนทางสายชื่นจากจุดตื่นคุณพ้นอาดูล ประตูทางนั้นคับแคบและแสน
อบอุ่น ไปสู่ความบริบูรณ์
แห่งรักนิรันดร์
พระคริสต์สถิตอยู่ในทวาร ถ้าหากต้องการสันติสุขสู่สวรรค์
ขอสารภาพ ความบาปที่ก่อชีวัน พระองค์เที่ยงธรรมจะยกโทษโปรดปราน